All my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout, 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 shout to all my lost boys.
อ่า สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Nightmare Tower ก็เล่นไปแล้วแหละนะ ขอเซตแป๊บหนึ่ง โอเค เออโอเค ก็เล่นไปเยอะแล้ว ก็จะปรับเล่นใหม่แล้วกัน อ่า ซึ่งเกมนี้เขาก็ถอยมา เราก็ผมก็ถอยมาตอนลดราคาแหละ เล่นเกมมันเหลือเกิน อื้อหือ กด เออเอออะไรวะเนี่ย เจ้าหญิงจับไปเงี้ยเหรอ เอาไว้ในปราสาท อืม ไม่เกิดช่วยได้นี่ อื้อหือ ไปละ มึง โอเค ก็เกมนี้ก็จะเป็นแบบ ให้เราไปที่ชั้นสูงสุดนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นให้ปล่อยจรวด ก็ขยับ ความเร็วก็จะไปเรื่อยๆในการฆ่าหนึ่งครั้งนะฮะ เอื้อ อ่า โอเคนะฮะ เกมก็จะเป็นแนวนี้แหละ ถ้าเกิดแปลกใจว่าทำไมถึงแหลกก็เพราะว่าคอมผมมันกากนะฮะ เกมอย่างนี้แม่งยังเล่นได้กระตุกก็กากมากเยอะพวกที่มีหลอดเลือดพวกนี้เราก็ต้องตีมันจนกว่ามันจะตาย แล้วก็ตีถ้าเกิดตีตายเราก็จะได้ความเร็วในการขึ้น ในการเคลื่อนที่แหละ นี่ อันนี้ก็คือพังมาแล้วหนึ่งที่นะฮะ นี่คือผู้หญิง เอ้ย เจ้าหญิง ไม่ใช่ผู้หญิง ก็เหมือนกันแหละ แล้วตัวพวกมันใหม่ๆก็จะมาเพิ่มขึ้น ตี ตี อ้า เพื่อนผมเล่นเซนโล อืม อ่า ลืมไป คือถ้าเกิดเราช้ามาก ลาวาก็จะขึ้นมานะ พอถ้าเกิดขึ้นมาถึงตัวเรา เราก็จะตาย ตี ตี อ่า เสร็จไปอีกหนึ่ง เออ อ่า ช่วยเจ้าหญิง ได้เงิน ถุงเงิน ปลดล็อกถุงเงิน ช่วยเจ้าหญิงคนหนึ่ง ปลดล็อกระเบิด เลเวลหนึ่ง โอเคครับ ก็ตัวเกมก็ราวๆนี้แหละครับ ก็ให้ไปถึงชั้นสูงสุด อันนี้ก็คง อันนี้ก็เป็นพวกเกาะครับ อันนี้เพิ่ม เอ่อ เพิ่ม หัวใจให้เราถึกขึ้น ตายยากขึ้น ดาบ ก็คือทำให้ตีแรงขึ้นครับ อันนี้รองเท้าเอาไว้ทำให้ตอนที่แดดลงอ่ะ จะเร็วขึ้นครับ ล็อกเก็ตเอาไว้เป่า เอาไว้ปล่อย ไม่ใช่เป่าสิปล่อย เร็วขึ้น ในการเมื่อเมื่อตกลงมา อันนี้เพิ่มความโชคดีครับ เพราะว่าอันนี้มันจะช่วยตอนที่เรา drop ถุงเงิน อันนี้เมื่อตอนตีครับจะเร็วขึ้นจากบวกหนึ่งเป็นบวกสิบเงี้ยก็จะขึ้นทีละสิบสิบสิบครับ น้ำมัน ทำให้เออมันตรงที่มันชาร์จนะครับ ชาร์จในการปล่อยจรวดครั้งแรกอะช้าลง speed boost ก็เป็นแนว combo ครับ เออ combo เต็มก็จะไปไวครับ อันนี้ต้องปลดล็อกครับเป็นน้ำยา งั้นผมอัพอันนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน อัพ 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 ammo ก็กดผิด อ่า เออ อืม อู้ดูดู นี่ครับเงิน ถุงเงินที่เราปลดล็อกได้ นี่คือบอมที่เราได้มา มันก็จะเอาไว้เล่นในด่านนี่แหละครับ ซึ่งเกมนี้ก็ได้เกิด มันเป็นเกมแนวอิน เกมอินดี้ ก็ พอเล่นได้ ก็ถือว่าคุ้มตอนที่ผมถอยมันมาจาก Steam ที่มันตอนที่ลดราคา ก็ ก็ถือว่าดีนะ แต่ผมคิดว่านะฮะ อืม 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 นี่คือ combo ครับ เมื่อจะเต็มหลอด หลอดตรงซ้ายบนนะครับ มันจะมีหลอดอยู่ ถ้าเกิดเราฆ่าพวกมัน แล้ว ไอ้หลอดข้างบนเต็ม เราจะ เร็วขึ้นสิบครับ ผมอาจจะพูดติดขัดหน่อยก็ขอโทษด้วยครับ อึดจึบอึดจึบอึดจึบอึดอ่า นี่แหละครับ combo แต่ถ้าเกิดโดนมันตีเราก็จะเสีย combo เหมือนกันนะ ก็จะต้องเดาให้ดี อืม เออ สวยละ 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 จะตายไหมนี่ อ่า รอด เก็บถุงเงิน อู้ ตาย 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 เออ อ่า เสร็จ quest หมดเลย อืม ช่วยใครไม่ได้เลย อ่ะ ไป ผมขอซื้อ อืม อันนี้แล้วกัน ผมก็จะไม่ค่อยอยากจะซื้อพวกนี้เท่าไหร่ครับ เพราะว่า มัน ยังไงอะ ดาบนี่ก็อยากซื้อนะ แต่ว่าผมขออันนี้ดีกว่า เพราะว่าผมต้องการความเร็วในการเคลื่อนที่มาก ว่าไม่งั้นตกเหมือนเมื่อกี้อีก แล้วก็ขออันนี้ด้วยครับ อุ้ยกดผิดอีกละ ผมซื้อเกือกมาก็เพราะว่ามันจะทำให้ได้เงินเยอะขึ้นเนี่ยครับ จากตีตอนหนึ่งในครั้งแรกก็จะเพิ่มครับ เพิ่มขึ้น เพิ่ม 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 อืม อืม เออ อืม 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 โอ้ quest ต่อไปก็คือให้อยู่ให้นานที่สุด ห้าม dash ครับ ไอตรงที่มันเป็นกากับไอ ตรงห้ามอะไรสักอย่าง ก็คือเราจะต้องทำอย่างนี้ ตี ให้ได้นานที่สุด ห้าม dash ถ้าเกิด dash มันจะหาย วึบ แต่เราคิดว่า ผมคิดว่าผมน่าจะหายก่อนที่มันจะเต็มนะ อืออืม อือหายก่อนจริงๆด้วย นี่ครับ เนี่ย survival for ก็คืออยู่รอดใน ยี่สิบห้า วิ โดยที่ไม่แดด และไม่ล่วง อืม ก็ผมขอซื้อไอ ไออันไหนดี ไอ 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 ไอนี่แล้วกันนะ อู้ โอ้ช้าเลย อืม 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 ผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ครับ ตอนที่เราไปบอส เดี๋ยวรู้ ก็ให้ติดตามชมว่าบอสจะเป็นตัวอะไร อืม ตี ตีเข้าไป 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 ดูหน้าตาแต่ละตัว หน้าตาโคตรน่าไว้วางใจ อืม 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 นี่ครับ จะตีแรงขึ้นนะ จากตัวที่ต้องตีสองตัว อย่างเช่นตัวน้ำเงินตัวเนี้ย ที่จริงต้องตีสองครั้งครับ ดาบไม้ แต่ว่าเราโหดขึ้นแล้ว เราเลยตีครั้งเดียวก็พอ ใช่ไหม อืม ใช่ไหม ใช่ไหม ไป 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 ผมคาดว่าน่าจะใกล้ถึงแล้ว อ่า อืม คนที่สามของเดือนนี้ อื้อ ล่วงอีกแล้ว ก็ถ้าเกิดจะเล่นเกมนี้ก็จะต้องมือไวนิดนึง แล้วก็หัวไวด้วยครับ ในการตัดสินที่ว่าเราจะตีตัวไหน อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ค่อยทันใจกับการแบบเนี้ย แบบเนี้ย ตีอย่างเงี้ย แล้วมันช้า แดดลงช้า ก็ซื้อรองเท้ามาเยอะๆครับ มันจะเพิ่มการแดด โอ้ ไม่น่าพลาดเลยเรา อืม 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 อ่า คนที่สี่ของวันนี้ อืม อืม ตายแน่ ตายแน่ อู้ ลงลาวา อืม power up potion ครับ เราจะได้แบบ ไอ้น้ำยาเพิ่มพลัง แล้วแต่แล้วแต่ว่าเราจะซื้อด้วยครับ ว่ามันจะเพิ่มอะไรมั่ง อ่า Lucky Bed ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันจะพอเราฆ่ามันปุ๊บเราก็จะได้ของ แล้วแต่ การสุ่ม อ่า เดี๋ยวผมจะผสมน้ำยาให้ดู นี่ครับ มันจะมีหลายระดับครับ นี่เขาเขียนว่า monster จะ drop น้ำยา เมื่อต่อ ต่อเมื่อที่เราฆ่า Haste ก็คือ กินแล้วจะโจมตีเร็วขึ้น อันที่สองก็เป็น กินแล้วตีแรงขึ้น อันที่สามก็ จะไม่มีวันตกครับ ก็คือถ้าเกิดเรากดแดดแดดผิดพลาดอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ตก เราก็จะขึ้นมาใหม่ โดยไม่ไม่ต้องใช้จรวดอะ Enchant ก็กินแล้วจะโจมตีแรงขึ้นไปอีก Harden Harden ก็ เออ เออ ไม่รู้สิ Ghost ก็มีความ อ๋อ Ghost มันก็คือจะไม่ร่วง จะบินได้นาน แต่อัน อันนี้ไอ Harden นี่ผมไม่รู้ ผมเล่นจบแล้วก็จริง งั้นผม อ่ะ ซื้อยามาก่อน แล้วก็ซื้อ เอิ่ม ซื้อ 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 ตีไม่เร็วอ่ะ เอาตีเร็วหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็ซื้อคอมโบ โอ้ย กดผิดอีกละ เรามี quest ที่จะต้องอยู่ให้นานๆ แล้วก็อย่า รีบร้อน นะครับ อย่ารีบร้อน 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 อู้ อย่า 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 อืม เราจะได้ attack speed นะ แต่ผมขอทำ quest ก่อนแล้วกัน อืม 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 เสร็จแล้วก็จัด อืม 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 ไอโลน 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 อืม ตี ตีเข้าไป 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 ตี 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 อู้ล่วง เกมนี้ต้องปรับตัวให้ไวๆนะครับ ถ้าเกิดซื้อของใหม่มาอย่างนี้แล้วจังตีเหมือนเดิมมันก็จะอย่างเงี้ย อืม ว้าว ฆ่า monster สิบตัว อู้โอ้โห อย่างเร็ว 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 อู้ หัวใจเพิ่ม อู้ อู้ ดีแล้วที่พลาด อื้อ อีก อือ ดีอีกแล้ว อืม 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 อู้อ่ะ อีกแล้ว หลายรอบแล้วนะ นี่ครับ มันจะ attack เร็วขึ้น แต่ก็จะร่วงเหมือนเดิม attack เร็วขึ้น แล้วก็ไม่เป็นอมตะด้วย เออ ยังวะ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยก็ได้ตังค์ อืม อ้าว ไป อุ้ย เกือบ อืม ตบหน้า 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 ตบหน้าไปอีก คอมโบ ตบ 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 ตบไปอีก อืม ไอ้โล้น อืม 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 ไอ้ตัวนี้ที่จริงมันโหดมากเลยนะ ถ้าเกิดมันขนาดนี้นะ ผมคิดว่าผมจะสร้างจรวดที่มันแบบนานๆอ่ะ เออ ใช้เวลานานๆพวกเนี้ย เอาไปสร้างจรวดแบบไม่มีวันหมดอ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปให้สุดเลยทีเดียวอ่ะ คอมโบ เออ อืมไอ้นี่นี่ อืมอืมอืม อืมอืม เร็ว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 ใกล้ถึงแล้วอีกแค่เอื้อมเหรอ ตีตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป มังกรมัง อืม อย่ากดเพลินนะฮะถ้าเกิดกดเพลินจะล่วงนะฮะ เหมือนผมที่แดดล่วงบ่อยๆอ่ะ เออ อีกแล้วเหรอ จะตายอีกแล้วเหรอ เออ ลืมไป ว่าว่ามันไม่ไอ้นี่นี่หว่า <sighs> ก็เล่นให้ดูคร่าวๆก็สักประมาณนี้แหละ นะครับก็เกมก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวจะแคสอีกทีนะฮะก็ตอนเมื่อของก็เริ่มหมดแล้ว โอเคนะครับบ๊ายบาย